สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับคำแสลงหรือคำเฉพาะของ Imperial Guard กัน ซึ่งหากใครยังไม่ทราบนะครับว่าเหล่า Imperial Guard คือใคร พวกเขาคือกองกำลังทหารของจักรวรรดิมนุษย์ในโลก Warhammer 40K นั่นเองครับ หรือในชื่อตามภาษาไฮโกธิกว่า Astra Militarum ซึ่งแปลไทยออกมาประมาณว่ากองทัพแห่งดวงดารา ซึ่งการที่ในหมู่ทหารจะเกิดคำแสลงขึ้นมาเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยนะครับ เพราะในชีวิตจริงของพวกเราก็มีเช่นเดียวกัน อย่างในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็มีคำแสลงเกิดขึ้นมากมายเลย อย่างคำว่า Jeepable ที่หมายถึงถนนที่กว้างพอจะให้รถจี๊ปผ่านได้ หรือแม้แต่ในภาษาไทยก็ยังมี อย่างคำว่ายาหมอสี ซึ่งเป็นคำแสลงของเหล่าทหารเรือ โดยมีความหมายว่าถั่วเขียวต้มน้ำตาล จึงไม่ต้องแปลกใจเลยครับที่ทำไมเหล่า Imperial Guard เนี่ยจึงมีคำแสลงไว้ใช้เช่นเดียวกัน โดยเราจะมาไล่ดูตั้งแต่ตัวอักษร A ไปจนถึงตัว C เลยว่า จะมีคำแสลงอะไรบ้างที่เหล่าทหารทั่วไปรู้จักกัน ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวอักษรตัวที่ 1 A จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 คำดังนี้ คำที่ 1 AA ย่อมาจากคำว่า Anti-Aircraft Weapons เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกอาวุธที่ต่อต้านอากาศยาน ยกตัวอย่างเช่น นายดู AA กระบอกนั้นสิ น่าจะยิงพวกยานบินให้ร่วงเป็นผักปลาได้เลย คำต่อไปคำที่ 2 Ace เอาไว้ใช้เรียกนักบินที่มีทักษะ หรือผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย ในหมู่กองกำลัง Imperial Navy กองกำลังที่รับผิดชอบด้านกองเรือรบ ที่บินทะยานไปท่ามกลางหมู่ดาวและกาแล็กซี ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยทำไมคนนั้นเขาขับยานเก่งจังวะ แน่นอนอยู่แล้วคนนั้นเขาเป็นถึง ace ของทีมเลยนะ คำต่อไปคำที่ 3 Ace in the hole มักเอาไว้ใช้เรียกแผนสำรองการรบที่อาจจะดูกระทันหัน แต่มันอาจจะถูกคิดมาก่อนหรือไม่ก็ได้ ส่วนมากจะใช้ในลักษณะของการทำภารกิจสำเร็จด้วยอาวุธ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของการใช้คำนี้ คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะต้องเท่มากๆ ยกตัวอย่างเช่น มีทหารกลุ่มหนึ่งถูกจับไปเป็นตัวประกัน และถูกนำมาไว้ในห้องแห่งหนึ่ง โดยที่มีสิบเอกที่ยกกองกำลังมาช่วย และก่อให้เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น จนทำให้กองกำลังของสิบเอกที่มาด้วยเสียชีวิตลงทั้งหมด จนเหลือเพียงแค่สิบเอกนายเดียว สิบเอกจึงได้พยายามยิงต่อสู้ต่อไป จนปืนของสิบเอกนายนี้ได้หมดลงในขณะยิง และมันได้ส่งเสียงดังแก๊ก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 ซึ่งทำให้ฝ่ายศัตรูที่เหลืออยู่3นายรู้เลยว่า บัดนี้กระสุนของสิบเอกได้หมดลงไปแล้ว และค่อยๆเดินไปหาสิบเอกนายนี้ เพื่อหวังจะจับมารีดข้อมูลเพิ่มเติม แต่ทันใดนั้นเองสิบเอกนายนี้ก็ได้โผล่มาจากที่กำบังเพราะว่าปามีดใส่หัวศัตรู3นายในทีเดียว จนศัตรูทั้ง3คนนั้นได้ตายลงพร้อมๆกัน ซึ่งหากนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครคนอื่นฟังเนี่ย อีกฝ่ายก็จะตอบเรากลับมาว่า เฮ้ย Ace in the hole เลยเหรอวะ ไม่ไม่ไม่น้อง Ace in the three hole เลยต่างหาก พอจะเข้าใจวิธีการใช้คำนี้แล้วใช่ไหมครับ hole หรือหลุมในที่นี้เนี่ย มันหมายถึงรูบนตัวศัตรูนั่นเอง ซึ่งส่วนมากนะครับ มันจะใช้กันแค่ Ace in the hole นั่นแหละ ซึ่งหมายถึงศัตรูมีรูเดียวแล้วตายเลย และการฆ่านี้ต้องใช้อาวุธสำรองด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะ มันจะต้องไม่ใช่อาวุธหลักที่ติดตั้งไป ซึ่งอาจจะเป็นปืนพก bolt pistol นัดสุดท้ายที่ยิงออกไป หรืออาจจะเป็นปืน shotgun ที่ยิงใส่ศัตรูใกล้ๆจนตายในนัดเดียว ถ้าสมมติว่าใครจะใช้เนี่ยจำ keyword ง่ายๆเลยครับ 1. ต้องไม่ใช้อาวุธหลักที่คาดการเอาไว้ 2. ตายในฮิตเดียวเท่านั้น แน่นอนครับว่ามันยาก แต่ก็นั่นแหละ ด้วยความที่มันเท่และยากนี้เอง จึงก่อให้เกิดคำแสลงขึ้นมาคำต่อไปคำที่ 4 Amasec คำนี้เนี่ยเข้าใจง่ายมากครับ มันเป็นคำเฉพาะที่เอาไว้ใช้เรียกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ถูกสกัดและกลั่นมาจากไวน์อีกทีหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นนะครับ รสชาติฝีไม้ลายมือของแต่ละคนที่ทำเนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกัน มันมีตั้งแต่การบ่มขั้นพื้นฐานทั่วไป ไปจนถึงการบ่มระดับเทพเจ้าเลยทีเดียว จนก่อให้เกิดแบรนด์รสชาติสุดเลิศรสขึ้นมาครับผมคำต่อไปคำที่ 5 Aquala หรือที่ในบางทีเนี่ยจะเรียกแบบเต็มๆว่า Sign of the Aquala มันเอาไว้ใช้เรียกสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการอุทิศตน หรือแม้แต่การอวยพรต่างๆของ Imperium ด้วยการไขว้มือทั้งสองข้างโดยหันฝ่ามือเข้าไปกดที่หน้าอกพร้อมกับไขว้นิ้วหัวแม่โป้งให้เชื่อมโยงกัน ซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกับในภาพเลยครับคำต่อไปคำที่ 6 Augmetic เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกพวก cybernetic หรือ bionic ต่างๆ ที่ถูกปลูกถ่ายเข้าไปที่ร่างกายของคน ซึ่งมันมีเยอะมากๆครับ ถ้าจะแยกออกมาอีกเนี่ยคงต้องทำคลิปแยกแน่ๆ แต่เอาเป็นว่าถ้าสมมติเห็นอะไรที่แปลกไปจากกายเนื้อทั่วไปของมนุษย์เนี่ย เราสามารถเรียกมันได้ว่า augmetic เลยครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะพบเห็นกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะมันมีราคาที่แพง และส่วนใหญ่ก็มักจะถูกสงวนเอาไว้ เพื่อให้นักรบอันทรงคุณค่าได้ใช้งานกัน หรือแม้แต่เหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจักรวรรดิก็ด้วยเช่นกัน ยิ่งพวก Inquisitor นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อย่างกับมีบัตรผ่านตลอดทุกสายงานคำต่อไปคำที่ 7 Aspect มันเป็นชื่อเรียกอุปกรณ์ที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วเนี่ย มันจะสามารถทำได้ทั้งตัวจับความร้อน ตัวจับการเคลื่อนไหว หรือตัวจับจุดที่โดดเด่นทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตได้ และที่สำคัญคือต้องสามารถเลือกเปิดปิดการใช้งานได้ครับ ว่าจะใช้การตรวจจับอย่างนั้นปิดการตรวจจับอย่างนี้ อักษรตัวที่ 2 B จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 13 คำดังนี้ คำที่ 1 Baby Ogryn เป็นคำเรียกไว้ใช้เรียกเหล่า Catachan Jungle Fighter ซึ่งเป็นกองทหารจากดาวคาตาชานสุดโหดร้าย ที่หากคุณพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียว คุณก็จะกลายเป็นมื้ออาหารของสิ่งมีชีวิตที่นั่นก็ได้ทำให้ทหารเหล่านี้มีความแข็งแกร่งที่โดดเด่น และมีชื่อเสียงไปทั่วกาแล็กซี่ อีกทั้งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะเชี่ยวชาญการทำสงครามในป่าอีกด้วย และด้วยความโหดร้ายบนดาวของพวกเขา จึงทำให้พวกเขาเหมือนถูกฝึกอยู่ตลอดเวลา จนมีกล้ามเนื้อที่หนา และดูมีความอันตรายพอๆพวกโอกริน ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างใหญ่โตกว่ามนุษย์ทั่วไป คำต่อไปคำที่ 2 Backwater เป็นคำเรียกไว้ใช้เรียกประเภทดาวอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งต้องเป็นดาวที่มีเทคโนโลยีย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับคำว่าเทคโนโลยีดึกดำบรรพ์ใน 40K เนี่ย มันก็ยังเป็นเทคโนโลยีอยู่ดีนะ ไม่ใช่แบบว่าจะเป็นพวกคนบนดาวประเภท Feral World ที่เหมือนย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยุคหินเลย อันนี้มันจะให้อารมณ์ประมาณแบบว่า เอาไว้ใช้เรียกดาวที่มีเทคโนโลยีเก่าแก่ครับ ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ย เหมือนเราเดินเล่นในหมู่บ้านแล้วไปเจอบ้านบ้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีจากยุคศตวรรษที่ 19 แน่นอนครับว่าตอนเห็นตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่ามาจากปีไหน แต่เราจะสัมผัสได้ทันทีเลยว่ามันต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ยุคเก่าแน่ๆ นั่นแหละครับอารมณ์ประมาณนี้เลย พอเราเห็นเทคโนโลยีที่เก่าแก่มากๆจากในปัจจุบัน และยังใช้กันอยู่ทั่วทั้งดาว เราจะเรียกดาวแบบนี้ว่า Backwater คำต่อไปคำที่ 3 Bat หรือที่แปลว่าค้างคาว ซึ่งมันมักจะต่อท้ายด้วยชื่อประเภทยานบิน มันเป็นคำของกองทัพ Imperial Navy ครับ เอาไว้ใช้เรียกยานบินที่ไม่เป็นมิตรกับฝ่ายเรา ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยนั่นมันยาน Bat Battlefleet Solar นี่หว่า หรือในบางทีก็จะเรียกห้วนๆแค่ Bat เลยครับ คำต่อไปคำที่ 4 Battle Standard ซึ่งในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงคนที่ถือธงในสงครามนะครับ แต่มันจะมีความหมายแบบเดียวกับคำว่า Company Standard หรือ Regimental Standard ที่เป็นจดหมายรายสัปดาห์ของตัวองค์กร Astra Militarum โดยมันจะถูกใช้โดยทหารที่มาจากดาวประเภท Feral World ซึ่งถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างนี่ยากเลย เพราะผมมองว่าถึงแปลไทยไปมันก็ยังไม่ get เท่าไหร่ ผมอยากให้มองในอารมณ์ที่เขาต้องการจะสื่อดีกว่า มันเป็นเหมือนมุกขำๆในกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ ว่าแบบคนทั่วไปเนี่ยเรียกมันประมาณว่าจดหมายกองร้อยรายสัปดาห์ แต่คนที่มาจากดาวที่โคตรป่าเถื่อนเนี่ยจะเรียกมันว่าจดหมายสงครามรายสัปดาห์ พอจะ get ขึ้นไหมครับ ถ้ายังไม่ get เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วกันครับ ไม่งั้นคลิปยาวแน่นอน คำต่อไปคำที่ 5 Black Cross หรือ Black on Black เป็นคำเรียกไว้ใช้เรียกทหารที่เสียชีวิตลงจากการที่ถูกฝ่ายเดียวกันเองยิงใส่ คำต่อไปคำที่ 6 Bleed out คำนี้ค่อนข้างง่ายครับ เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกทหารที่เสียชีวิตลงเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นการเสียชีวิตจากการขาดเลือด ก่อนที่จะได้รับการรักษาพยาบาลใดๆ คำต่อไปคำที่ 7 Blunt เป็นคำแสลงที่เหล่า Sanction Psyker ได้ใช้งาน ซึ่ง Sanction Psyker เนี่ยคือเหล่า Psyker ได้ถูกฝึกอบรม เพื่อให้มาทำหน้าที่ในองค์กร Imperial Guard โดยเฉพาะ ซึ่งหากว่ามีคนไม่ทราบว่าพวก Psyker คือใคร พวกเขาคือผู้ใช้พลังจิตครับ ซึ่งเป็นพลังที่ถูกเรียกในภาษาอังกฤษว่า Psychic คราวนี้คำแสลงว่า Blunt เนี่ยจะไว้ใช้เรียกพวก Psyker ที่ไม่มีพลัง telepath ครับ ซึ่งเป็นพลังในการสื่อสารทางจิต ตั้งแต่การติดต่อสื่อสารไปจนถึงการควบคุมจิตใจผู้อื่น คำต่อไปคำที่ 8 Bogey เป็นคำแสลงอีกคำของเหล่า Imperial Navy ครับ เอาไว้ใช้เรียกอากาศยานของศัตรูเช่นเดียวกัน คำต่อไปคำที่ 9 Bone Eat เป็นคำแสลงที่เอาไว้ใช้เรียกเหล่าโอกรินที่ได้รับการผ่าตัดให้เฉลียวฉลาดขึ้นมาครับ จนสามารถจดจำชื่อตัวเองได้ นับนิ้วได้ อ่านจดหมายภารกิจได้ ตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์ของภารกิจได้ และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ซึ่งต่างจากพวกโอกรินทั่วไปที่ค่อนข้างเงื้องาเป็นอย่างมากทำให้ในสนามรบเนี่ย พวกเขามักจะเป็นเหมือนหัวหน้าของเหล่าโอกรินครับ ที่คอยตะโกนออกคำสั่งให้เหล่าโอกรินที่เหลือ คำต่อไปคำที่ 10 Bombardier เป็นคำเรียกไว้ใช้เรียกเหล่า guardman หรือทหารที่เชี่ยวชาญด้านระเบิดโดยเฉพาะ คำต่อไปคำที่ 11 Box เป็นคำให้เหล่า Imperial Navy ใช้ เพื่อเรียกยานบินบรรทุกสินค้า หรือห้องที่เอาไว้ใช้จัดเก็บสิ่งของ คำต่อไปคำที่ 12 Bravery Bolter หรือปืน Bolter แห่งความหาญกล้า เป็นคำแสลงที่เอาไว้ใช้เรียกปืนโบลเตอร์ที่เหล่า Commissar ใช้ เพราะปืนเหล่านั้นมีไว้เพื่อยิงทหารที่หันหลังหนีออกจากสมรภูมิทำให้พวกเขาต้องมีความกล้าในการเผชิญหน้ากับศัตรู คำต่อไปคำที่ 13 Bravery in a Bottle หรือความกล้าหาญในขวด เป็นคำแสลงที่เอาไว้ใช้เรียกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ ตัวอักษรตัวที่ 3 C จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 คำดังนี้ คำที่ 1 Catachan Kiss หรือรอยจูบของเหล่าคาตาชาน เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกการเอาหัวโขกใส่ศัตรูของเหล่าคาตาชาน คำต่อไปคำที่ 2 Camilioline เป็นชื่อเรียกของวัตถุหายากที่ถูกผสมเข้าไปในอุปกรณ์สวมใส่ ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการช่วยพรางตัวขั้นสูง เพราะมันจะทำให้อุปกรณ์เหล่านั้นกลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบแบบอัตโนมัติ คำต่อไปคำที่ 3 Camo Netting เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกตะข่ายที่ถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ ซึ่งเอาไว้ใช้เพื่อปิดบังและอำพรางยานพาหนะ เพื่อซ่อนตัวจากการถูกพบเห็นโดยพวกศัตรู คำต่อไปคำที่ 4 Chart Table หรือ Chart Desk มันเป็นอุปกรณ์ฉายภาพภูมิประเทศแบบโฮโลแกรม ซึ่งมักจะใช้ในการวางแผนยุทธวิธี ซึ่งความแตกต่างระหว่าง Chart Table กับ Chart Desk จะเป็นในเรื่องของขนาด โดยตัว Chart Desk จะมีน้ำหนักที่มาก และมีความเป็น station มากกว่า ในขณะที่ Chart Table จะสามารถพกพาได้อย่างสะดวก คำต่อไปคำที่ 5 Chatter หรือในบางทีจะเรียกว่า Vox Chatter เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องจักรที่เหล่า Chaos ได้ใช้งาน เพื่อส่งข้อความก่อกวนไปทางสัญญาณวิทยุ Voxcaster ของเหล่าการ์ดซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นเสียงประมาณไหน แต่ถ้าจะให้ผมคาดเดาเนี่ย มันจะอารมณ์ประมาณแบบว่าเป็นเสียงกรีดร้องของปีศาจอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นบทสวดคำสาปแช่งอะไรสักอย่างก็ได้ คำต่อไปคำที่ 6 Chem Inhaler มันเป็นเครื่องช่วยหายใจครับ ที่ใส่ยาเสพติดเข้าไปข้างในทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีจิตใจที่ไม่วอกแวกในการต่อสู้ คำต่อไปคำที่ 7 Cockboy เป็นคำที่มีความหมายในแง่ลบครับ เพราะมันเอาไว้ใช้ล้อเลียนและดูหมิ่นพวก Enginseer กับ Tech Priest ครับ ซึ่งทั้งสองตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งจากในองค์กร Adeptus Mechanicus คำต่อไปคำที่ 8 Codifier หรือ Cogitator หรือในชื่อว่า Logic Engine เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกอุปกรณ์ที่ได้รับพลังมาจาก Machine Spirit เพื่อทำการคำนวณสมรภูมิ และแก้ไขปัญหาตัวเลขที่ซับซ้อน คำต่อไปคำที่ 9 Cooker เป็นคำแสลงที่เอาไว้ใช้กล่าวถึงปืนตระกูล Melta Gun ซึ่งเป็นปืนที่ใครหลายคนชอบสับสนมันว่าเป็นปืนไฟหรือ flamer แต่ไม่ใช่นะครับ ปืน Melta Gun เนี่ยจะเป็นปืนต่อต้านเกราะ แน่นอนครับว่ามันใช้ความร้อนเช่นกัน แต่เป็นความร้อนในระดับที่หลอมเหลวเกราะเหล็กได้ ตามชื่อมาเลยครับ Melta คำต่อไปคำที่ 10 Counter Septic เป็นของเหลวที่พวกทหารเอาไว้ใช้ในสมรภูมิ เพื่อทำการฆ่าเชื้อและสู้กับโรคต่างๆที่กำลังจะเข้าสู่บาดแผล ตัวอักษรตัวที่ 4 D จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 คำดังนี้ คำที่ 1 Data Slate อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ถ่ายโอนและจัดเก็บพวกภาพ ข้อมูล คำสั่ง และรายงานทางยุทธวิธีอื่นๆ โดยที่สามารถใช้มือจับและถือใช้งานมันได้ คำต่อไปคำที่ 2 Dead Tape มันเป็นเทปที่ไว้พันตัวท่อใส่ระเบิดที่ถูกเรียกว่า Tube Charge ซึ่งท่อตัวนี้จะบรรจุระเบิด Demo Charge เอาไว้ ซึ่งปกติมันจะเป็นระเบิดทรงกระบอกแบน และจะระเบิดเมื่อถูกแรงกระแทก คราวนี้เวลาจะหิ้วไปหลายๆอันเนี่ย เขาจะพันเทปเอาไว้ครับ และตัวระเบิดที่ถูกพันเอาไว้รวมกันเนี่ย จะถูกเรียกว่า Tube Charge ซึ่งตัว Det Tape จะมีความพิเศษมากกว่าเทปทั่วไปอย่างหนึ่ง คือมันสามารถหน่วงเวลาระเบิดได้ทำให้สามารถใช้งานระเบิดได้อย่างหลากหลายมากขึ้น โดยความหน่วงของเวลาที่เกิดขึ้นนั้น จะถูกกำหนดโดยปริมาณ Det Tape ที่พันเอาไว้ ยิ่งมีเยอะก็จะยิ่งหน่วงมากคำต่อไปคำที่ 3 Devil Dare เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกความกล้า หรือการกระทำที่ดูบ้าและโง่เขลาเป็นอย่างมาก อย่างเช่นการพยายามวิ่งออกจากทีมเพื่อไปฆ่าศัตรูด้วยตัวคนเดียว คำต่อไปคำที่ 4 Digi Weapon อันนี้ง่ายมากครับ เป็นตัวย่อของคำว่า Digital Weapon ที่มักจะปรากฏในรูปลักษณ์ของเครื่องประดับอย่างพวกแหวนเป็นต้น คำต่อไปคำที่ 5 Do a Yarrick เป็นคำแสดงที่มีความหมายว่า เพื่อไปรับถ้วยรางวัลจากศัตรูที่ถูกสังหารลง และนำมาเป็นที่ระลึกจากสงครามในครั้งนี้เช่นที่ Commissar ยาริกได้เคยกระทำกับ Power Claw ของ Warboss อูกูฮาร์ดคำต่อไปคำที่ 6 Dregs Soldier เป็นคำเรียกกองทหารประเภท Conscript หรือกองทหารเกณฑ์ระดับล่างสุดของ Imperial Guard ซึ่งได้รับการฝึกฝนมาเพียงเล็กน้อย และมีการใช้อุปกรณ์ในระดับขั้นพื้นฐานที่สุด นอกเหนือจากนี้ยังใช้เรียกกองทหาร Penal Legion กองทหารที่ถูกเกณฑ์มาจากนักโทษ ที่ได้รับการตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ซึ่งจุดเด่นของกองทหารพวกนี้ คือหัวที่ต้องถูกโกนให้ล้าน และปลอกคอระเบิดที่ถูกสวมใส่เอาไว้ตลอดเวลา คำต่อไปคำที่ 7 Drop Troopers เป็นคำเรียกไว้ใช้เรียกเหล่า Guardman ที่สวมใส่ Grave Shoot และโดดลงไปที่แนวหลังของข้าศึก อย่างเช่นเหล่าอลิเซีย ตัวอักษรตัวที่ 5 E จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 คำดังนี้ คำที่ 1 อลิเซีย จะเป็นชื่อกลุ่มทหาร Drop Trooper ระดับหัวกะทิ ที่มีความสามารถมากกว่ากลุ่มอื่นๆ คำต่อไปคำที่ 2 Emperor Benediction มันเป็นคำที่ค่อนข้างสละสลวยครับ จะไว้ใช้พูดตอนปลิดชีพใครสักคนด้วยความเมตตา คำต่อไปคำที่ 3 The Emperor Protect เป็นคำที่เอาไว้ใช้พูดเพื่ออวยพร หรือลดกั้นความกลัวของเหล่าทหารครับ คำต่อไปคำที่ 4 Engine Seer เป็นช่างเทคนิคจากองค์กร Adeptus Mechanicus ที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบดูแล Machine Spirit ของยานพาหนะที่เหล่าการ์ดได้ใช้งาน คำต่อไปคำที่ 5 Evac เป็นคำที่ย่อมาจากคำว่า Evacuation ตัวอักษรตัวที่ 6 F จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 คำดังนี้ คำที่ 1 Fed เป็นคำสวดของเหล่าทหารแทนิตว่ากันว่ามันมาจากชื่อเทพเจ้าต้นไม้ ซึ่งตัวอย่างประโยคที่ใช้ก็จะมีแบบ Fed this Shadow Fed up What the Fed Holy Fed เป็นต้นครับผม คำต่อไปคำที่ 2 Field Homicide เป็นคำเรียกไว้ใช้ในสถานการณ์ที่คนในทีมฆ่าคนในทีมกันเอง ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับคำว่า Friendly Fire คำต่อไปคำที่ 3 Frag Armor เป็นชื่อชุดเกราะมาตรฐานของเหล่า Imperial Guard คำต่อไปคำที่ 4 Frag Board วัสดุมาตรฐานแบบแผ่นที่มานำมาใช้ซ่อมแซมบางสิ่งแบบหยาบๆ เพื่อเสริมการป้องกันให้แก่สิ่งนั้นๆ โดยเฉพาะพวกที่กำบัง คำต่อไปคำที่ 5 Flamer Tan เป็นคำที่เอาใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการจะสื่อว่า นี่คือผลจากการอยู่ใกล้เปลวไฟ คำต่อไปคำที่ 6 Found Wanting เป็นคำสละสลวยของการประหารชีวิตทหารในสนามรบด้วยเหล่า Commissar ซึ่งคำนี้มันใช้อารมณ์ประมาณแบบว่า น่าผิดหวังหรือไม่ดีพอ ประมาณนี้ครับ คำต่อไปคำที่ 7 Freak หรือ Brain หรือ Bolt Magnet ทั้ง 3 คำนี้เป็นคำแสดงที่ใช้ในความหมายเดียวกันครับ เอาไว้สื่อถึงเหล่า Sanction Psyker ที่ไม่มีพลัง psychic คำต่อไปคำที่ 8 Fury มาจาก Fury Interceptor ซึ่งเป็นยานบินสู้รบของเหล่า Imperial Navy คำต่อไปคำที่ 9 Fieseler มันเป็นชื่อส่วนผสมหลักของการผลิตวัตถุระเบิดในจักรวรรดิมนุษย์ ตัวอักษรตัวที่ 7 G จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 คำดังนี้ คำที่ 1 Gadget Man เป็นคำแสลงที่หมายถึงสมาชิกในองค์กร Adeptus Mechanicus คำต่อไปคำที่ 2 Gag เป็นคำสบถของเหล่า Vergash ยกตัวอย่างเช่น Stupid Gag Gag Head You are gagging me Eat gag and die เป็นต้นครับ คำต่อไปคำที่ 3 The Green เป็นคำที่เหล่าคาตาชานใช้กัน ซึ่งเอาไว้ใช้เรียกภูมิประเทศที่เป็นแบบป่า และดาว Death World ที่เป็นป่าทึบ คำต่อไปคำที่ 4 Green Skin เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกเหล่าออคคำต่อไปคำที่ 5 Grenadier เป็นคำที่มีความหมายแบบเดียวกับคำว่า Bombardier คำต่อไปคำที่ 6 Gribbery เป็นคำที่เหล่า Valhallan Ice Warrior ใช้ มีความหมายที่สื่อถึงความกังวลใจ คำต่อไปคำที่ 7 Gun Baby เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกเหล่า conscript หรือทหารเกณฑ์โดยเฉพาะ ตัวอักษรตัวที่ 8 H จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คำดังนี้ คำที่ 1 Hangman หรือในบางทีจะเรียกว่า Leech เป็นคำแสลงที่หมายถึงเหล่า Commissar คำต่อไปคำที่ 2 Hell Drop เป็นคำแสดงถึงการทิ้งตัวลงสู่สนามรบ คำต่อไปคำที่ 3 Hololithic เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกภาพสามมิติ คำต่อไปคำที่ 4 Human Bombs จะไว้ใช้เรียกทหาร Penal Legion ที่พุ่งเข้าไปใส่ศัตรูเพื่อให้ทางกองทัพจุดระเบิด ตัวอักษรตัวที่ 9 I จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คำดังนี้ คำที่ 1 Imperial Infantryman Uplifting Primer เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกคู่มือมาตรฐานที่เหล่าการแมนทุกนายได้รับ คำต่อไปคำที่ 2 Infiltrator คำที่เอาไว้ใช้เรียกสายลับที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมมา ซึ่งพวกนี้จะไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นฝ่ายทรยศ จนกว่าโปรแกรมในสมองจะถูกสั่งให้เริ่มต้น คำต่อไปคำที่ 3 Internal Guard เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกกองทัพท้องถิ่นของจักรวรรดิมนุษย์ คำต่อไปคำที่ 4 Iron Duke เป็นชื่อทั่วไปที่เหล่าทหารมักจะมอบให้แก่ยานพาหนะ ตัวอักษรตัวที่ 10 J จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 คำดังนี้ คำที่ 1 Jammer เป็นชื่ออุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้รบกวนการสื่อสารของศัตรู คำต่อไปคำที่ 2 Jet เป็นคำแสลงที่เอาไว้ใช้เรียกยานบินต่างๆ คำต่อไปคำที่ 3 Jink เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกยานพาหนะ ที่ทำการหลบเลี่ยงการโจมตีที่ไม่เป็นมิตรอย่างดุเดือด คำต่อไปคำที่ 4 Jumper เป็นคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่า drop trooper แต่มันยังมีอีกหนึ่งความหมายสำหรับ Imperial Navy ซึ่งหมายถึงการสละยาน คำต่อไปคำที่ 5 Junker เป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกยานพาหนะที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบหยาบๆ คำต่อไปคำที่ 6 จูวนัทเป็นคำที่หมายถึงเทคนิคการยืดอายุ ทั้งสุขภาพและความอ่อนเยาว์ มันเป็นเทคนิคที่มีราคาแพงมาก มันจะถูกใช้โดยเหล่าข้าราชบริพารที่ร่ำรวย หรือบุคคลที่มีตำแหน่งสำคัญ และแน่นอนว่ารวมถึงเหล่า Inquisitor ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวอักษรตัวที่ 11 K จะมีอยู่คำเดียวเลย คือคำว่า Krom เป็นคำที่ถูกใช้งานโดยเหล่า Valhallan Ice Warrior ซึ่งย่อมาจากคำว่ากิโลเมตร ตัวอักษรตัวที่ 12 L จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คำดังนี้ คำที่ 1 Lamp Pack เป็นไฟฉายขนาดเล็กที่มักจะติดตั้งไว้ที่ด้านบนของปลายมีดติดกระบอกปืน lasgun คำต่อไปคำที่ 2 Leftovers จะหมายถึงทีมทหารที่ถูกสร้างขึ้นมาจากทหารส่วนเกินของทีมอื่นๆ คำต่อไปคำที่ 3 Low Stick เป็นชื่อเรียกของยาเสพติดประเภทหนึ่ง ซึ่งหากสูบเป็นจำนวนมาก อาจจะทำให้ผู้สูบเป็นโรคปอดได้ คำต่อไปคำที่ 4 Long Lance เป็นปืน Long Lance แบบยาว ที่ถูกออกแบบให้ใช้งานเป็นปืน sniper rifle ตัวอักษรตัวที่ 13 M จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คำดังนี้ คำที่ 1 Magnocular อุปกรณ์ที่มีความสามารถซูมภาพเข้าออก เพื่อติดตามความร้อน และสังเกตบุคลากรของศัตรูได้ และที่สำคัญ มันต้องมีขนาดที่มือของมนุษย์สามารถถือได้ คำต่อไปคำที่ 2 Microbeam เทคโนโลยีที่สามารถติดต่อกันได้ในระยะไกล ซึ่งจะพบได้เฉพาะดาวที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเท่านั้น ซึ่งหากเทียบในโลกของเรา ก็คือหูฟังติดไมค์นั่นแหละ คำต่อไปคำที่ 3 Multi-Key เครื่องมือที่สามารถงัดลูกกุญแจได้เกือบทุกดอก หรือที่ในภาษาอังกฤษจะถูกเรียกว่า Universal Lockpick ตัวอักษรตัวที่ 14 N จะมีอยู่คำเดียว คือคำว่า 970 จะมีความหมายว่า entrenching tool หรือเครื่องมือที่ไว้ใช้ขุดเจาะของทหาร ตัวอักษรตัวที่ 15 O จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 คำดังนี้ คำที่ 1 Obscura เป็นยาเสพติดต้องห้ามของจักรวรรดิมนุษย์ ว่ากันว่าเมื่อเสพมันเข้าไปแล้ว ผู้เสพจะรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันอันรื่นรมย์ซึ่งหมดลงภายในไม่กี่ชั่วโมง และจะทำให้ผู้เสพเริ่มมีอาการซึมเศร้าข้างในใจลึกๆ ทำให้ผู้เสพต้องเสพมันต่อไปเรื่อยๆ คำต่อไปคำที่ 2 One Way Ticket เป็นคำที่เรียกการลงไปจอดในสมรภูมิด้วย Grave Chute ตัวอักษรตัวที่ 16 P จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คำดังนี้ คำที่ 1 Pit เป็นเครื่องบันทึกภาพโบราณ ที่ยังคงมีให้พบเห็นในจักรวรรดิมนุษย์ แต่บางเครื่องก็ถูกเก็บรักษาเอาไว้เพื่อตรวจสอบภาพบันทึกในสมัยโบราณที่เคยเกิดขึ้น คำต่อไปคำที่ 2 Prank มีความหมายว่าโง่ ซึ่งบางทีก็มักจะเอาไว้ใช้เรียกเหล่าโอกริน คำต่อไปคำที่ 3 Promethium มันเป็นคำกว้างๆ ที่เอาไว้ใช้เรียกเชื้อเพลิงทุกรูปแบบในจักรวรรดิมนุษย์ ตัวอักษรตัวที่ 17 R จะมีอยู่คำเดียว คือคำว่า Resuscitate เป็นชื่อเรียกอุปกรณ์ที่มีฟังก์ชันการใช้งานมากมาย ของแผนก Official Medicare หนึ่งในแผนกย่อยขององค์กร Adeptus Administratum ที่ดูแลจัดการกับปัญหาด้านสาธารณสุข และด้านการแพทย์อื่นๆทั่วทั้งจักรวรรดิมนุษย์ ตัวอักษรตัวที่ 18 S จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 คำดังนี้ คำที่ 1 Zebra เป็นคำที่หมายถึงโจรหรือพวกติดยา ซึ่งที่มาของคำนี้มาจากเหล่า Zebra Chemdog Regiment หนึ่งในกรมทหารของเหล่า Imperial Guard พวกเขาเหล่านี้เป็นทหารที่มีชื่อเสียงด้านการโจรกรรม และยังต้องใช้เครื่องสูดดมสารเคมีในการสู้รบอีกด้วย คำต่อไปคำที่ 2 Scope เป็นคำกว้างๆ ที่เอาไว้ใช้เรียกอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพการมองเห็นของตัวปืน คำต่อไปคำที่ 3 Scramble มีความหมายถึงสิ่งที่บ้าและน่าตกใจมากๆ คำต่อไปคำที่ 4 Shell เป็นอีกชื่อเรียกหนึ่งของชุดเกราะ Carapace Armor คำต่อไปคำที่ 5 Slap เป็นการลงโทษทางวินัยด้วยการตบ จากเจ้าหน้าที่ที่มียศสูงกว่าสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระดับที่เล็กน้อย คำต่อไปคำที่ 6 Spook เป็นคำกว้างๆที่เอาไว้ใช้เรียกพวก Tyranid รูปแบบ Lictor คำต่อไปคำที่ 7 Screamer Killer ในที่นี้เนี่ยจะเป็นคำกว้างๆ ที่เหล่ากาใช้เรียกพวก Tyranid รูปแบบ Carnifex โดยไม่ได้มีความหมายที่ต้องการจะเรียกสายพันธุ์ย่อย Screamer Killer โดยตรง คำต่อไปคำที่ 8 Sweeper หรือ Sweeper Set หรือ Sweeper Broom เป็นคำที่หมายถึงเครื่องตรวจจับทุ่นระเบิดของจักรวรรดิมนุษย์ ตัวอักษรตัวที่ 19 T จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 คำดังนี้ คำที่ 1 Torch ในที่นี้จะหมายถึงปืน flamer คำต่อไปคำที่ 2 Toy Soldier หรือ Glory Boy เป็นคำแสดงที่หมายถึงเหล่า Stormtrooper คำต่อไปคำที่ 3 Trade Fighter เป็นคำแสดงของเหล่าแทนนิสที่เอาไว้ใช้เรียกอาวุธที่ต่อต้านรถถังแบบพกพา คำต่อไปคำที่ 4 Tube Charge จะเป็นท่อโลหะยาวประมาณ 20 เซนติเมตร และบรรจุระเบิดเอาไว้ข้างใน ซึ่งมันจะใช้ในการระเบิดรื้อถอนสิ่งก่อสร้าง คำต่อไปคำที่ 5 Twist จะหมายถึงพวก mutant หรือพวกสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์ ตัวอักษรตัวสุดท้าย V จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 คำดังนี้ คำที่ 1 Warcaster จะหมายถึงอุปกรณ์สื่อสารที่แบกขึ้นหลังได้ ซึ่งมันจะไว้ใช้ติดต่อกับทีมอื่นๆในภารกิจ คำต่อไปคำที่ 2 Vox Officer จะหมายถึงผู้ใช้งาน Warcaster ซึ่งมันจะมีแค่หนึ่งคนในทีม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคู่มือโลก 40K ตอนที่ 3 ขอขอบคุณทั้งผู้สนับสนุนช่องและผู้รับชมทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ทำการรับชมกันมาถึงตอนนี้ ถ้าอยากจะฟังคลิปวิดีโอเรื่องเล่าหรือคู่มือโลก 40K คลิปอื่นๆเนี่ยก็สามารถดูเพลย์ลิสต์ที่ใต้คลิปบายของคลิปนี้เลย สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆ ผ่านการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ